สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ มีกล่องใบหนึ่งกล่องสีดำ มีตัวอักษร สิ สิโต ได้มีมนุษย์ผู้หนึ่งเข้าไปอยู่ในกล่องนั้น ขดตัวอยู่ในนั้น แล้วกล่องใบนั้นก็ถูกลำเลียงขนส่งขึ้นเครื่องบินไป แล้วเครื่องบินก็บินไป แล้วเมื่อมาถึงจุดหมายปลายทางก็มีกล่องที่คล้ายๆกับชายคนนี้ ที่อยู่ในกล่องนั้น ลงที่หนึ่ง แล้วก็มีชายคนหนึ่งใส่เสื้อเทากางเกงม่วง พูดภาษาอะไรสักอย่างกำลังแนะนำพวกของเขาอยู่ และชายที่อยู่ในกล่องก็แอบฟังจับใจความได้ประมาณว่านี่มันสินค้า มีความผิดนี่มันแก๊งมาเฟียนี่หว่า และชายผู้อยู่ในกล่องนั้นก็ลุกขึ้นมาพร้อมชูปืนบอกว่านี่เจ้าหน้าที่ตำรวจยอมแพ้ซะ แต่ว่าเขาหารู้ไหมว่าเขาอยู่ในวงล้อมของศัตรู ศัตรูก็เลยหันปืนมาหาเขาหมดเลย เออ ซวยแล้ว เหงื่อตกเลย